พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศร,รมหาราชพุดชมราชบพิษทรงพระราชดำริว่าพระธรรมเทศนาเรื่องสัมมาทิฏฐิตามพระเถระธิบายของท่านพระสารีบุตรเถระซึ่งเป็นพระนิพนธ์ในสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรยานสังวรนอกจากจะแสดงข้อธรรมะสำคัญสำคัญ อันเป็นแก่นคำสอนของพระพุทธศาสนาแล้วยังได้อธิบายถ่ายทอดเพิ่มเติมให้พอเหมาะพอดีแก่ความรู้ความคิดของคนในยุคปัจจุบันให้เข้าใจได้โดยสะดวกและแจ่มแจ้งจึงทรงพระกรุณาโปรดกล้าโปรดกระหม่อมให้รวบรวมพิมพ์เป็นหนังสือสัมมาทิฏฐิโดยทรงพระราชอุตสาหตรวจทานต้นฉบับด้วยพระองค์เอง สัมมาทิฏฐิทะลุมิติมายาตอนที่68อาสวะตอนที่3ามเราลูกเราได้ร้องไปหมดแล้วไม่ลสไม่กัดกัน่ลยเฮ้ยตัวอะไรเนี้ยเราสมุนกิเลสอาสวะเข้าไปครอบงำพวกมันไว้อย่าให้มันหนีรอดไปได้ไปลุยเลย เฮ้ยเจ้าปันโดนสิงไปแล้วเหรอเฮ้ยอย่าเข้ามานะนี่แน่ขอสิงหน่อยนะตุ้ยนุ้ยเออข้าอยากกินสลัเปล่าอยากกินของอร่อยอยากกินอยากกินอยากกินไม่ได้การแล้วเจ้ากิเลสอาสวะออกไปเดี๋ยวนี้นะย่อยอ่ะ เอ๋เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเนี่ยก็ถูกกิเลสพวกนั้นสิงใจเอานาะสิอะน้ยอือยูย่ๆก็โมโหหัวร้อนไปหมดแล้วว้ายไอ้ศิลา,าโดนสิงใจไปแล้วเนี่ยนีน่นี่นะอ่ออกไปนะออกไปนะโอ,อยพอแล้วข้าไม่อยากสู้อะไรอีกแล้วข้าไม่มีแรงไม่อยากทำอะไรทั้งนั้นว้ย แย่แล้วแบบนี้สู้ไปก็ไม่มีทางชนะศิละรีบแตะสติแล้วหนีเธออะไม่ได้ไม่ได้เขาต้องสู้เขาต้องไม่ยอมแพ้พวกกิเลนนี่ออกไปให้พ้นย้อนหนีรันู้อะเฮ้อีกันเถอออย่าตามเขาสิอย่าตามเขาฮ้อเ่ามัาทางออกตรงไหนเนี่ยอยู่ไหนอยู่ไหนเอ่ะหรือว่าจะเป็นตรงนี้ที่เราหลุดเข้ามาตอนแรกฮะฮะ มันน่าจะเป็นตรงนี้แหละแต่ประตูมิติมันไม่เปิดนี่สิเอไปจงหวะจงหวะวาะคิดจะหนีเหรอไม่มีทางซะหรอกไม่มีใครช่วยเจ้าได้แล้วใช่แล้วอยู่กับพวกเราที่นี่ตลอดการดีกว่าอย่าเข้ามานะอวิชชาอาสวะเอยแสงอะไรเนี่ย ทองสิลาเจ้าปันอยู่นี่เองเอย้ในที่สุดก็หาเจอแล้วพวกเจ้ามาได้ยังไงเนี้ยไหนว่ารีพังไปแล้วไงอย่ามัวถามมากเลยรีบหนีก่อนเร็วเข้ามาร็วมารูร้จปนอย,อย่าหนีนะว้าน,นี่นะน้อยเจ็บใจนะย,ยังไงก็หน,นีไปไหนไม่รอดหรอก ในดินแดนปฏิจจสมุปบาทแห่งนี้ไม่มีใครรอดพ้นอวิชากับอาสวะไปได้โอ๊ยเกือบไม่รอดแน่นั่นนะซิหัวใจจะวายดีนะที่เข็มทองกดปุ่มปิดประตูลิฟท์ทันเวลาพอดีเรื่องความไวขอให ว่าแต่เจ้าตามหาค่ากับเจ้าปันเจอได้ยังไงเนี่ยลิฟต์นี่อีกไปเอามาจากไหนหลังจากที่ค่ากับเข็มทองช่วยกันสร้างลิฟต์ขึ้นใหม่ได้สําเร็จพวกเราก็ทดสอบระบบลิฟต์ด้วยการลองกดไปที่หน้าของอวิชชาที่อยู่บนวงล้อแต่พอกดปุ๊บลิฟต์ก็เกิดสั่นไหวอย่างแรงแล้วก็พุ่งไปแบบไร้ทิศทางแบบนี้เราอาจจะหลองอยู่ในมิติแห่งเวลาได้ ำได้ว่าเหลืออีกแค่สองตัวช่วยเท่านั้นถ้าข้ามาใช้ตอนนี้แล้วพวกศิลาจะไม่เดือดร้อนหรอแต่เราก็กำลังช่วยศิลากับเจ้าปันอยู่เหมือนกันนี่รีบตัดสินใจค้าถ้าแต่อก็จริงของเจ้านะเข็มทองงั้นข้าขอใช้ตัวช่วยเพื่อช่วยเพื่อนข้าก็แล้วกันเมื่อเจ้าใช้ตัวช่วยครั้งนี้แล้วก็จะเหลือตัวช่วยอีกแค่ครั้งเดียวเท่านั้น เอาละข้าจะนำทางพาเจ้าไปพบกับศิลาและเจ้าปันเองอย่างนี้นี่เองขอบใจเจ้ามากนะกันเข็มทองแต่ตอนนี้เราเหลือตัวช่วยแค่ครั้งเดียวเท่านั้นแล้วนะเราต้องรีบออกไปจากดินแดนปฏิจจสมุปบาทให้เร็วที่สุดแล้วล่ะพวกเจ้า,าไปไหนไม่ได้ทั้งนั้นจงหลงติดอยู่ในมิติแห่งการเวลาตลอดกาลเถอะ <อ>ข้าบอกแล้วไงว่าไม่มีทางหนีอวิชชาอาสวะไปได้ง่งายๆหรอกย่าท่านใหญ่ในเมืองชารามรณะนี่จริงๆด้วย การเวลาเลื่อนไปไม่มีหยุดอายุของพวกเจ้าก็ล่วงไปทุกวันทุกวันจนในที่สุดสังขารก็ต้องแตกสลายท่านยายท่านต้องการจะบอกอะไรนะขอรับเออเอออเอะ,อะนั่นมันจุกนมของเด็กชาตินี่ความแก่ความเจ็บ ย่อมมีเพราะชาติคือความเกิดเมื่อมีชาติคือความเกิดจะเกิดเป็นอะไรอะไรก็ต้องมีดับคือตายหรือแตกสลายในที่สุดไม่มีใครหรืออะไรที่จะเป็นอมอนคือไม่ตายใครหรืออะไรเมื่อมีเกิดก็ต้องมีดับจำไว้ให้ดีๆนะเอ๊ะอะไรกันเจ้าต้องการจะสื่อความหมายอะไรนะ่ะ ก็ตามที่ยังขึ้นอยู่แก่กาลเวลายอมต้องตกอยู่ในความไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่มีตัวตนต้องเกิดแก่และตายในที่สุดแม้แต่กาลเวลาเองก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่มีตัวตนเช่นกันตราบใดที่เจ้ายังอยู่ในปฏิจจสมุปบาทก็ต้องเจอกับความไม่เที่ยงของสังขารแบบนี้นี่ละฮะ เอ้ยสิลาเจ้ากลายเป็นคนแก่ไปแล้วอฮะจริงเหรออ่อเจ้าปันเจ้าก็ดูแก่เหมือนกันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอเข็มทองเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าทำไมรากของเจ้าเหมือนจะหายไปแบบนั้นล่ะข้าก็ไม่รู้ กไม่นานพวกเจ้าก็จะแตกสลายไปเหมือนกันนั่นแหละขอให้โชคดีแล้วพบกันใหม่เมื่อถึงเวลาอีกครั้งไม่นะข้าไม่อยากตายอยู่ที่นน่ใครก็ได้ช่วยด้วยปล่อยไว้แบบนี้พวกเราไม่รอดแน่ใช้ตัวช่วยครั้งสุดท้ายกันเถอะท่านอาจารย์ช่วยพวกเราด้วยขอร้อง ลีบกลับมาแล้วเฮ้ยโอ๊ยเฮ้ยนึกว่าจะไม่รอดซะแล้วนั่นสิเออร่างกายของพวกเราก็ไม่แก่ไม่เหี่ยวแล้วด้วยดีจังเลยแต่เจ้าเข็มทองนะสิป่านนี้จะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้สักวันเราอาจจะได้เจอเข็มทองอีกก็ได้นักกันฮะ เกิดอะไรขึ้นอีกละเน,นี่ยไหนว่าลิฟต์ใช้การได้แล้วไงทําไมท,ทําท่าจะพังอีกแล้วถามข้าแล้วข้าจะรู้ไม่เนี่ยงั้นลองกดปุ่มมั่วๆก็แล้วกันอาจจะดีขึ้นก็ได้ออไหนดีเนี่ยโอ้ยปุ่มไหนล่ะกดแล้วไม่เห็นประตูจะเปิดเลยสักปุ่มกดๆไปเถอะเราไม่มีทางเลือกแล้ว,วมันต้องได้สักปุ่มน่ะน,นะ ศิลาเจ้าปันและกันจะเดินทางกลับไปยังหอทาแท้ได้ทันเวลาหรือไม่โปรดติดตามในตอนต่อไป